เลขมงคลคนเกิดวันพุธกลางวันนะคะ เลขมงคลเลขสองค่ะ เป็นที่นิยมชื่นชอบรักใคร่ของคนทั่วไป ยังได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ มีผู้อุปถัมภ์จุนเจือดี เรียนรู้หน้าที่การงานได้เร็ว ทำหน้าที่เจริญได้เร็ว มีศิลปะในการพูดเจรจาออดอ้อน คนฟังชื่นใจ ดูแลเอาใจใส่ ปฏิบัติดีอีกด้วยนะคะ ทำงานรอบคอบจนได้รับยศฐานะตำแหน่งสูงขึ้นค่ะ เลขสี่นะคะ การรู้จักผู้เจรจาตกลงต่อรองเชิงธุรกิจค่ะ การค้าขายได้คล่อง ทำมาหากินเก่ง ทำธุรกิจ ลูกน้องบริวารมากมาย ทำให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองขึ้นค่ะ ญาติพี่น้องคู่ครองไว้ใจ จะดูแลการกินการอยู่ไม่ขาด มีความอุดมสมบูรณ์ของทรัพย์สินค่ะ ยังพูดเอาใจเก่งกิริยาเรียบร้อยค่ะ เลขห้านะคะ เป็นคนเจ้าระเบียบมีวินัยอ่อนน้อม เป็นคนมีเหตุผลที่ดีเข้าได้กับทุกคนค่ะ จึงเป็นที่รักใคร่ของคนอื่นๆ ผู้ใหญ่ก็เมตตาให้โอกาสดีๆค่ะ คอยช่วยเหลือหรือว่าส่งเสริม จนหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองค่ะ ได้รับเกียรติยศชื่อเสียงเงินทองตามมาค่ะ เลขที่ไม่เป็นมงคลนะคะ เลขสามค่ะ ความเก่งกล้าหุนหันพลันแล่นของตน ทำให้คนอื่นกลัว ตนเองมีความพลาดอะไรหลายๆอย่างค่ะ หรือไปขยันในเรื่องที่ไม่มีสาระ ไม่ใช่หน้าที่ของตนเอง ทำอะไรไม่ทนทาน จึงไม่ก้าวหน้า ไม่มีใครกล้าสนับสนุน จะทำอะไรก็ไม่เจริญรุ่งเรืองค่ะ ขี้เกียจมากจนไม่มีใครคบค้าด้วยค่ะ เลขเจ็ดนะคะ ความมานะอดทนได้ไม่นาน ความอืดมุมานะของตนเองทำให้สุขภาพเสื่อม เจ็บป่วยจนทำงานไม่ไหว จึงเดินทางไปถึงจุดหมายนานมากค่ะ หน้าที่การงานจึงไม่เจริญเท่าที่ควร ทำงานได้ไม่มาก การเงินไม่คล่อง ถ้าใครจะซื้อหรือผ่อนของคงเหนื่อย ปวดเมื่อยร่างกายกว่าจะหมดค่ะ
จบแล้วนะคะ ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
My A B C's with the Y Z. I paint with different colors and never in the lines. There isn't any other. I am the prototype. Tick tock.